สวัสดีครับ EP ที่ 2 การเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ แบบง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากจากอาจารย์เอนะครับ ที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญขององค์กรหนึ่ง เดี๋ยวท่านจะเล่าให้ฟังว่า พื้นฐานเบื้องต้นของอิเล็กทรอนิกส์การวัด ค่า R ต่างๆ หรือ วัดโหลดวัดอะไรนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์เอ
สวัสดีครับคลิปที่
EP ที่ 2 แล้วนะ วันนี้
ยังอยู่ที่เดิม
ที่เดิมใน EP ที่ 2 EP นี้จะสอนอะไรบ้างครับ
ก็เป็นเกี่ยวกับตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทานเพราะว่าตัวต้านทานที่เรารู้จักกันหรือว่าตัว R นะครับ
ครับ
มันมีหลักการทำงานยังไงบ้างนะครับมันแบบง่ายๆเลยนะผมจะมีสาธิตตัวอย่างให้ดูนะครับ
ครับผม
ซึ่งแบบบางคน ไม่มีพื้นฐานก็เข้าใจได้ว่า มันมีการเชื่อมต่อแค่2แบบแบบง่ายๆนะครับ
ครับ
เราเวลาเราไปดูบนบอร์ดเราหรือว่าเราดูในวงจรเราจะได้รู้ว่ามัน ทำงานยังไงนะครับ
ไอ้คำว่า R นี่แต่ละสีเนี่ยจะไม่เท่ากันถูกไหมครับ
ใช่ครับสีไม่เท่ากันถูกต้องครับก็คือเป็น ตัวสีมันเป็นตัวต้านทานนะครับตัวบ่งบอกว่าตัว
ครับ
R ตัวนั้นมีค่าความต้านทานยังไงผมลองดูที่กล้องนะครับกล้องจะชัดกว่า
ส่องที่กล้องทีวี
นี่ครับ
จะมีสีน้ำตาล ดำ1แถบดำ2แถบ และน้ำตาล2แถบ
นั่นแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้แอปเหมือนเดิมนะครับ
ใช้แอป
แอปชื่อแอปว่าElectronic Toolkit ครับ
เราต้องโหลดเข้ามาก่อนนะตัวนี้ต้องใกล้ๆหน่อย
ใช่ครับ Electronic Toolkit ครับ Electronic Toolkit นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น
เดี๋ยว
Resistor SMD Decode นะครับสองอันนี้
ครับ
นะครับ
ที่ต้องการดูสีเราก็เข้าตรง
ใช่ครับ
ตัวนี้
ครับ
นะครับ
ตัวนี้มันเป็นตัวต้านทานแบบมีขานะครับมีขาก็คือเห็นขาเนี่ยแหละ กับอีกแบบหนึ่งคือตัวต้านทานแบบไม่มีขานะครับเป็น SMD ที่แปะบนบอร์ด นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้เห็นง่ายๆหน่อยนี่ครับตรงนี้นี่ก็เป็นตัวต้านทานครับ นะครับ ซึ่งตัวเขาจะไม่มีสีแต่เขาจะมีเลขบอกนะครับ
แต่ เทคบอก
อันนี้เลขเป็นเลขผมกลับหัวหน่อยมันจะเป็นเลข202ซึ่งเลข202นั้นเราก็ใช้โปรแกรมอีกแอปหนึ่งครับซึ่งเป็นแอปที่ชื่อว่า Resistor SMD Decode นะครับแล้วใส่เลขเข้าไปครับ
resistor
ผมเคลียร์ก่อน 202 กด Calculate ครับ มันก็คำนวณมา 2K โอห์ม นะครับไม่ต้องไปนั่งท่องจำเสียเวลานะครับใช้แอปมันเลย
ครับ อ๋อ2.2นี่คือ2 K โอห์ม
ใช่ครับ ผมก็จำไม่ได้หรอกว่ามันตั้งค่ายังไงบ้างนะผมก็ดูอย่างนี้เอาง่ายกว่า
นักเรียนจำนะ ครับ
รู้ว่ามัน 2K โอห์มโอเคตัวนี้แปลว่า R ตัวเนี้ยมีถ้ามัน ถ้ามันขาดหรือมันยืด เราก็หาค่าที่มันใกล้เคียงกันมาใส่ นะครับหา2หาจากในบอร์ดอะไหล่นะครับ 2K โอห์ม
ครับ หรือไม่ก็ต้องซื้อใหม่ก็ได้
มาใส่ ใช่ครับหรือว่าจะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้ครับแบบนี้ก็นี่ก็ 2K โอห์ม
ครับ
นะครับใช้แทนกันได้ครับใช้แทนกันได้หมดเลย
ใช้แทนกันได้
แต่เพียงแค่ว่าแปะบนบอร์ดมันอาจจะยุ่งยากหน่อย
ครับ
นะครับถ้าเพราะว่านี้มันเป็นแบบแปะบอร์ด SMD นะครับ แต่ในรายละเอียดจริงๆจะมีตำราให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นเหมือนเอามาอธิบายคร่าวๆก่อนว่าวิธีการทำงานมันยังไงนะครับ ผมข้ามเรื่องสีไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องสีนั้นเราไปหาค่าเอาได้ครับไม่ต้องมานั่งจำให้วุ่นวายนะเสียเวลา
ง่ายแล้ว
นะครับ อันนี้เป็นค่าความเป็นตัวต้านทานขนาด 1K โอห์มนะครับ 1K โอห์ม2ตัว
ครับ
ผมจะมาพูดถึงหลักการทำงานก่อนนะครับ หลักการทำงานมัน อันนี้ผมจะให้ต้องมีผู้ช่วยผมคนหนึ่ง เป็นคนวัดไฟนะครับคนวัดไฟ
ต้องไป
มันอยู่ฝั่งนี้ก็ได้หนูกล้อง
ประมาณนี้นะ
นี่คือตัวต้านทานนะครับ ด้านหนึ่งจับกาว อีกด้านหนึ่งผมอันนี้ด้านเป็น power supply ครับผมจ่ายไฟมาทั้งหมดก็คือ5โวลต์5โวลต์5โวลต์นะครับ ด้านนี้เป็นด้านกระแส5โวลต์ อันนี้ครับผมแตะไว้ก็นี่คือทั้งดอนเอาด้านดำแตะด้านนี้ครับแล้วก็ด้านแดงตัดแตะตรงนี้ แล้วก็ดูตรงที่มิเตอร์ครับ ว่ามิเตอร์ตัวนี้มันวิ่งกี่โวลต์5โวลต์ตรงไหม
5
ถือว่าใกล้เคียงนะครับ5โวลต์ นี่คือตัวต้านทานคือพอไฟมันจ่ายมาปุ๊บมันก็วิ่ง5โวลต์ นะครับมันวิ่ง5โวลต์
ถือว่าสมบูรณ์ละ
ใช่ครับลองแตะด้านหนึ่งครับ แต่แตะด้านหนึ่งไม่ได้เพราะว่าเราต้องมีกาวด้วยนะครับแต่คือหลักการทำงานมันคือมันจะมีการต้านทานไฟ ปล่อยกระแสไฟแต่คราวนี้ถ้ามัน R 2ตัว R1K 2ตัวพอมันมาต่อรวมกันแล้วมันจะเรียกว่า R1 R2 R1 R2 เมื่อต่อรวมกันนะครับแล้วก็ด้านหนึ่งลงกาว ด้านที่เป็น R2 นะครับ แบบนี้ ด้านบนจะเป็น R1 ด้านล่างเป็น R2 นะครับ R ด้าน R2 นี่จะถูกเชื่อมต่อกับกาวไว้ ส่วนด้าน
R2 กาว R1
หนึ่งของ R1
ป้อนไฟ5โวลต์
ป้อนไฟ5โวลต์แล้วช่างดอนเอาเข็มดำมาจับตรงนี้ครับเข็มดำจับตรงนี้เข็มดำจับตรงกาวผมจับไปให้แล้วช่างดอนจิ้มตรงด้านบนก่อน ว่าไฟวิ่งกี่โวลต์
5โวลต์
5โวลต์คราวนี้ช่างดอนจิ้มตรงกลางครับ ไฟวิ่งกี่โวลต์
2.5
ใช่ครับ
คือ R1 2.5 R2 2.5 บวกกันก็คือ5
ถูกต้องครับเป็น อันนี้คือเป็นหลักการของการแบ่งแรงดัน ในวงจรของ ทุกๆวงจรจะต้องมีการปล่อยไฟสูงซึ่งปล่อยไฟสูงอย่างเช่นในโน้ตบุ๊กก็จะปล่อยไฟ 19 โวลต์ออกมาแล้วแต่โหลดต่างๆเนี่ยโหลดก็คือพวกชิปต่างๆมันใช้ไฟแค่1โวลต์2โวลต์3โวลต์มันจะมี R ตัวนี้เป็นตัวคร่อมอยู่นะครับด้านหนึ่งจะต้องลงกาวด้านหนึ่งจะต้องต่อที่ไฟสูงด้านบนนี้เราจะถูกเรียกว่าไฟสูง ส่วนตรงนี้จะถูกเรียกว่าไฟต่ำทันทีเลย เพราะด้านนี้จะเป็นด้านที่ปล่อยไปนะครับแล้วก็วิ่งไปยังโหลด ไปยังชิปต่างๆ ซึ่งเอาแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงครับก็ต้องมาดู ท่านเรามีแผนวงจรไหม แล้ว นะครับ ปิดดีก่อน ในส่วนของ R ที่มันต่อกันได้หลายตัวเนี่ยอันดับแรกที่เราจะต้องหาก่อนคือหาว่ามันลงตัวไหนที่มันลงกาวไว้นะครับ ตัวไหนที่มันลงกาวไว้ ตัวนี้เขาโทษนะครับเขา อันนั้นไว้มันเคลือบไว้นะครับ เคลือบไว้ค่อนข้างหนา หนามาก
อันนี้อาจจะออกสื่อไม่ได้
อันนี้ความลับ
ความลับ
ความลับออกสื่อไม่ได้
อันนี้ออกสื่อไม่ได้
แสดงว่า หวยต้องออกในนี้แหละ มันนี่หวยออกด้วย
วิธีการวัดก็คือเราต้องหาขาเทียบกาวก่อนนะครับอันดับแรกเทียบกาวก่อนว่าในวงจรเนี่ย ตรงไหนคือมันเป็นกาวนะครับตรงไหนเป็นกาว นั้นนอกจากเราจะอาจจะต้องอ่านวงจรนะครับ ผมยกกลับมาตัวนี้ก่อนในส่วน ของตัวต้านทานตัวต้านทานสีกระป๋องนะครับ ต้านทาน สี แทนทลัม C แบบมีขั้วนะครับในที่ตามหลักแล้วนี่ ของ C แบบกระป๋องด้านที่เป็นขีดจะเป็นลบนะครับด้านไม่มีขีดจะเป็นบวก นะครับเพราะนั้นโอเคเรามาดูที่ C กระป๋องนะครับ C กระป๋องนี่แปลว่าด้านนี้เป็นลบ นะครับมองเห็นไหมแป๊บนึงนะ มันจะต้องแบบนี้ นะครับ เพราะว่าด้านนี้เป็นลบนะครับ จากนั้นครับ เราหาตัวที่เราก็ดูตัวเราก็ไปดูตรงตัวที่มันเป็นตัว R นะครับตัว R ที่มันเป็นคู่กัน มันจะวางคู่กันเห็นไหมครับ ตัวไหนที่มันลงกาวนะครับ นี่ตัวนี้ลงกาว เนี่ย R ที่เป็นคู่กันนะครับมันถูกต่อเป็นแบบ
อืม
แบ่งแรงดัน
แบบแบ่งแรงดันแบบเมื่อกี้เนี่ยว่างั้นอ่ะสองตัวรวมกัน
แบบเมื่อกี้นี่เลยครับถูกต้องครับถูกต้องครับเนี่ยครับอันนี้ แปลว่าตัวนี้มันต่อแบบแบ่งแรงดันแล้วเราจะรู้ได้ไงครับเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีด้านหนึ่งที่มันลงกาว
อืม
เราหาด้านไหนที่มันลงกาวโดยการเอาเข็มดำไปจับกาวก่อนนะครับโดยใช้มิเตอร์เข็มนะครับ มิเตอร์เข็มหรือมิเตอร์ดิจิตอลก็ได้นะครับแล้วก็ดูด้านไหนมันตืด อันนี้ตืดอันนี้ตืดเพราะว่าอันนี้เป็น ด้านนี้ไม่ตืด
กาว
อันนี้ตืดแน่เนี่ยนี่กาวขานี้อันนี้เป็น R2 อันนี้ R1 R2 นะครับ แล้วดูว่าอันไหนมันเชื่อมต่อกัน ครับเราก็ต้องมาเขาเคลือบไปด้วย ถ้าอันนี้ไม่เชื่อมต่อกัน นี่ต่อกัน เนี่ยด้านนี้ที่มันต่อกันแต่ว่าด้านนี้เป็นด้านที่ถูกแบ่งแรงดันออกมา แล้วจ่ายไฟวิ่งไปหาโหลด
อ๋อ ตัว
หลักการแบบเอาแบบนี้5 นาทีรู้เรื่องแล้วทุกคนเข้าใจง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องไปรู้ว่า ไม่ต้องไปอ่านค่ามันคุณก็ไปเทียบกับในแอป ถูกไหมครับเอาไปใส่ในแอปเลยว่ามันตัวนี้มันกี่มันไฟแน่นอนพอนี้พอเรารู้ว่าตัวนี้สองคู่เนี่ยมันชนกันนะครับ มันเคลือบมาแต่ว่าไอ้ด้านนี้เป็นด้านไฟสูง เราก็มาดูว่าตัวนี้มันจ่ายไฟมากี่โวลต์นะครับจ่ายไฟมากี่โวลต์ แล้วก็ตัวนี้ถูกแบ่งแรงดันไปแล้วก็ถูกแบ่งแรงดันไปทางไหนต่อก็ต้องมาดูตรงลายมันอีกทีนึงนะครับเห็นไหมมันจะมีลายบอก วิ่งไปเข้าขานี้นะครับถูกแบ่งแรงดันมาเข้าขานี้ตัวนี้เป็น MOSFET ตัวนี้เป็นขา น่าจะเป็นขาซอสนะครับขาซอส
ซอสเด่นเกต
อันนี้เด่นนะครับ ขาซอสนี่น่าจะเป็นขา gate มันนะครับขา gate มันเล็กๆนี่ตัว trig มันอยู่นี่ นะครับเพื่อสั่งการทำงาน gate ขานี้ขา gate ครับจะสั่งการทำงานให้ซอสมันวิ่งไปชนแล้วก็เพื่อให้ MOSFET ปล่อยไฟไปยังขา drain แล้วตัวนี้ก็จะไปทำงานสั่งงานไปต่อไป หลักการมันก็จะประมาณนี้ นะครับ วิธีนี้คือหลักการง่ายๆ ของตัวต้านทานนะครับซึ่ง มันมีต่อ2แบบคือต่อเป็นฟิว กับต่อแบ่งแรงดัน นะครับอาจจะต่อแค่แบบนี้จริงๆ
ถ้า 1.5 กับ 1.5 ถ้าต่อหัวต่อท้ายอันนั้นก็คือ เป็น 3 ถ้าต่อแบบนี้มันจะเป็น 5
ใช่ครับอันนี้มัน ได้ครับ อันนี้ลองเปลี่ยนดูก็ได้ครับ ลองเปลี่ยนดู เมื่อกี้ผมเป็น1กับ1นะครับ
เราใช้ กันไฟย้อนได้ด้วยใช่ไหม
การไฟย้อนจะเป็นไดโอด เป็นไดโอดครับเป็นไดโอด ตัวนี้เขามาทางหนึ่งตัวนี้เป็น R 1K นะครับอันนี้ R 2K ผมเอา R 2K เนี่ย มา พ่วงกัน นะครับ ช่างดอนมาช่วยผมหน่อย 2K อยู่ด้านล่าง 1K อยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้เราจ่ายไฟ5โวลต์เท่าเดิมไหม5โวลต์เหมือนเดิมเมื่อกี้เราแบ่งได้เท่าไหร่ 2.5 ใช่ไหมครับเมื่อกี้คราวนี้เราเปลี่ยนค่า R มั่ง ตอนนี้ตั้งเป็นโวลต์ โอเคครับ ดำมาหาผมแล้วก็แดงไปจับตรงกลางดู มันจะแบ่งดังนั้นต่ำปุ๊บ ได้ 3.4
3.4
9
3.4
ว่า
491เท่ากับเป็น
ค่า R เปลี่ยนละ
3.5
อันนี้กลับด้าน ลองเอา 1K มาเป็นตัวลงกาวบ้าง เพราะนั้นหลัก ปุ๊บช่างดอนปุ๊บ โวลต์ต่ำลงไปอีกเห็นไหมครับ ไปเหลือ 1.5 นี่คือหลักการทำงานของตัว
1.5
R มัน ตัวไหน มันจะสลับกันนะครับแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะแบ่งแรงดันเป็นเท่าไหร่ กลับมาที่แอปได้เลยครับ ตัวแอปมันจะมีตัวคำนวณนะครับ แอปจะชื่อว่า divider นะครับ divider อันนี้ผมแค่ทำตัวอย่างแต่ว่าเราสามารถเอามาคำนวณในอันนี้ได้เลย สมมติว่าค่า R เราดูจากตรงนี้เลยครับค่า R ตัวนี้เท่าไหร่เมื่อกี้ค่า R คือ1โอห์ม 1 K โอห์มกับ ค่า R 1 K โอห์ม เราจ่ายไฟไป5โวลต์นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการหา V out ได้ 2.5 โวลต์ ถูกไหมครับ เราทดลองมาแล้วแล้วเราเปลี่ยนเป็นเมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็น2นะครับค่าโวลต์เอาจะเหลือ 3.34 ใกล้เคียงไหม เราเปลี่ยนด้านบนเป็น2นะครับเปลี่ยนด้านล่างเป็น1 V out ก็จะเป็น 1.6 โปรแกรมคำนวณให้ใกล้เคียงกับที่เราวัดค่ามากๆนะครับอันนี้ก็ค่ามันเพี้ยนก็ขึ้นอยู่กับตัวที่เราจ่ายไฟนะครับแล้วก็มิเตอร์เราด้วย นี่เป็นหลักการทำงานของ R ครับแล้ว R1 แน่นอนครับมันจะมี R1 R2 ซึ่ง R ตัวที่ต่อลงกาวก็จะเป็น R2 ตัวที่เป็นไม่ต่อลงกาวก็จะเป็น R1 นะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเรียนอ่ะ ถ้าเราอยากรู้เร็วใช่ไหมอยากจำง่ายต้องเขียนด้วยมือ
ถูกต้องครับ
<coughs> ต้องเขียนด้วยมือใส่กระดาษอ่ะเราจะเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นเลย
ซึ่งอันนี้มันเป็นเหมือนเรามา อธิบายเบื้องต้นซึ่งถ้าจะให้เจาะลึกทำจริงๆนะครับเดี๋ยวมาที่นี่เนาะ มาที่นะครับว่า เราจะได้รู้ว่าอ๋อมันทำกันทำไอตัววงจรอิเล็กทรอนิกส์ตัว R มันมีหน้าที่แบบนี้แค่นี้เอง สอนแบบบ้านๆนะครับใช้เวลาครึ่งวันเราก็รู้เรื่อง R หมดแล้วนะครับ R ตัว C ตัว C ไม่มีอะไรมากครับตัว C แค่มันเป็นตัวเก็บประจุเฉยๆแต่ตัว R เนี่ยมันเราจะเจอเยอะแล้ว R มันจะมาเป็นคู่ พอ R มาเป็นคู่นั่นคือ R1 R2 แล้วเป็นการแบ่งแรงดัน แน่นอนครับว่าในรถมันจ่ายไฟคือกี่โวลต์10 12แต่ว่าในวงจรชิปพวกเนี้ยมันใช้ไฟไม่ถึง มันจะใช้ไฟแค่1โวลต์ 0.8 โวลต์ 1.5 โวลต์ 1.2 โวลต์ตัวที่แบ่งแรงดันก็คือตัว R นะครับอย่างในคู่เนี่ยครับเป็นคู่นี้เป็นคู่ โทษนะครับเป็น122กับ 122ใช่ครับ
นี่คือแบ่งแรงดันถ้าเปิดกล่องดำมาเราจะเห็นแบบนี้
ซึ่งตัวเนี่ยอันนี้เราจริงๆแค่เราไม่ต้องวัดค่าก็ได้นะแค่มานั่งคำนวณก่อนว่าไอ้122เนี่ยมันคือ R ต้านทานเท่าไหร่122โทษนะครับ122 1.2 โอห์ม K โอห์มใช่ไหมครับ 1.2 K โอห์มเสร็จแล้วก็ไปที่ divider เราก็ใส่เป็น 1.2 นี่ก็เป็น 1.2 จากนั้นก็ V out ครับ สมมติไฟรถคือ 12 โวลต์เนาะ V out เราจะได้แล้วว่าตัวเนี่ยไอตัว R 2 ตัวเนี่ยมันจ่ายไฟมา 6 โวลต์ ทีนี้ ถ้า เราวัดแล้วว่า ไฟที่มันเอาออกมาเนี่ย มันไม่ใช่ 6 โวลต์ ก็แปลว่า R เสีย นึกออกไหมครับเห็นไหม
สูงเกินแล้วก็จะต่ำเกินคืออาเสีย
ถูกต้อง เพราะว่าถ้าไฟถ้ามัน ไม่ใช่ไฟ สมมติว่าชิปตัวเนี้ยมันต้องการไฟชิปที่เราจะต้องทำใช้ในงานเนี่ยมันต้องการไฟ 6 โวลต์แต่คุณไปจ่ายไฟ 4 โวลต์มันก็ไม่ทำงาน แปลว่า R เสีย R เขาเรียก R ยืด R ยืดแล้ว R แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า R ยืดครับ R ยืดเนี่ยค่ามันจะเป็นล้าน ค่ามันจะขึ้นเป็น million เลยนะครับผมไม่มีตัวอย่างให้ดูแต่ว่า คือ R ปกติมันต้องเป็นระดับกิโลโอห์ม ประมาณระดับ 1K โอห์ม 10K โอห์ม 1,000K โอห์ม 100K โอห์ม 200K โอห์มนะครับก็คือระดับ K นี่ก็คือกระแสไฟก็แทบจะวิ่งไม่ค่อยอยากจะวิ่งผ่านมันละแต่ถ้าเป็น R ที่มัน ตัวต้านทานตัวนี้ R ถ้าเป็น R นะครับถ้าเป็น R เนี่ยเราจะเราวัด R เราวัดคอมมันได้เลยนะครับ เมื่อกี้เราจะวัดได้ 1.2 ใช่ไหมครับ มันติดอย่างนี้อยู่ ขวดมันหน่อยเคลือบมันหนามาก ตัวนี้เป็น R network นี่ 0.9 โอห์ม นี่ก็ถือว่าโอเคครับ
0.9 ก็เกือบ1แล้วล่ะ
ใช่ครับเกือบหนึ่งก็
ก็เรียก1 บวกลบ
ใช่ครับแต่ถ้ามันขึ้น 1 M ตรงมันจะมีตรงนี้มันตรงนี้จะเป็นไงนะครับอย่างนี้ครับถ้ามันขึ้น M แบบเนี้ย นั่นคือ million คือล้าน มันเยอะ
มันเยอะเกิน
ไฟจะไม่ไหลผ่านเพราะนั้นเขาเรียกว่าเนี่ย R ยืด R ยืดก็คือคุณก็ต้องเปลี่ยน เพราะไฟมันไม่ไหลผ่านพอไฟไม่ไหลผ่านกระแสก็ไม่ไหลผ่านเหมือนท่อตันง่ายๆนะครับ R มันยืด กับหนึ่งก็คือ R ขาด R ขาดนี่เราจะเจอใน R field นะครับอย่างตัวนี้ก็ได้ครับเห็น แวบๆนี่ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวเล็กๆนะครับตัวนี้ค่ามันเขียนว่าเท่าไหร่
102
102 102นะครับ เราก็มาดูเนี่ยครับว่า102มันเป็นค่าอะไร102ครับ1กิโลโอห์มก็เยอะอยู่นะมันยังไม่ใช่ R field นะครับ ผมจะดูหาดู R field ให้ก่อนนะครับผมยังไม่เห็น R field 103ได้ไหม 10K โอห์ม เราก็หาไปด้วยครับ ดูว่าผมไม่รู้ตัวไหนมันมี R field หรือเปล่า นะครับ ตัวนี้ก็เป็น R นะครับเอาผมมาข้างลำตัวนี้ก่อน นี่ตัวนี้เขาเรียก R network ครับ เป็นการเอา R หลายๆตัวมารวมกันเป็นตัวเดียวเลย นี่คือ R เขาเรียก R network ครับก็คือมี3มี4ตัวในรวมกันเลย
อืม
นะครับ R network ก็ แต่ R network นี่มันจะไม่ลงกาวนะครับก็คือหลักการคือถ้าไฟมันมา อีกด้านหนึ่งก็ต้องมานะครับ สมมติไฟด้านนี้มา3โวลต์ด้านนี้ก็ต้องมา3โวลต์นะครับ เพราะนั้นเวลาเราวัดก็วัดทั้งอันนี้1 3โวลต์ถ้าอันนี้ไม่มา3โวลต์ก็แปลว่าตัวนี้ ไม่ขาดก็ยืด นะครับ R มันมี R ตัวเสียคือไม่ขาดก็ยืด ขาดก็คือไม่มีไฟข้ามยืดก็ไม่มีไฟข้าม นะครับ ผมก็ยังพยายามหา R field อยู่ นี่ไงเจอแล้วครับง่ายเลย ตัวนี้ครับมี0 R field แน่นอนครับ ตัวนี้เป็นฟิลศูนย์ก็คือค่าความต้านทานมันก็คือศูนย์มันมีหน้าที่แค่เหมือนเป็นฟิว
อืม
ถ้ากระแสไฟมันกระชากตัวนี้ขาดมีหน้าที่ขาดอย่างเดียวครับ R field ถ้าเราวัดด้านนี้มีไฟด้านนี้ไม่มีไฟ ขาดไหม ขาดนะครับเราจะวัดตัวเสียมันก็ได้ครับดูแค่เราวัดข้อมมันก็ได้ครับ ฟิวแน่นอนครับหัวท้ายมันต้องชนกันถูกไหมครับ ใส่ นะหัวท้ายต้องชนกัน ถ้ามันดังแบบนี้แปลว่าขาดไหมไม่ขาด ศูนย์นี่คือฟิวแน่นอนครับเราวัดดูก่อนได้เลยครับ อันนี้มัน ก็เขาเคลือบมาหนาเลย ไม่ขาด
อืม เสียงออดเตือน
ใช่ครับ ค่า R field อ่ะ มันก็ไม่ถึงกับว่ามันจะเชื่อมต่อโดยตรงเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวต้านทานที่ต่ำมากๆนะครับดูได้จากมิเตอร์ก็ได้ครับว่ามิเตอร์สมมติถ้าเราเอาเข็มมิเตอร์ชนกันเนี่ย นะครับต่ำมากๆเหลือ 0.3 อันนี้มาแตะกันก็เหลือ 0.3 เหมือนกันครับ แทบจะ นั่นเลยครับ เดี๋ยวเจอ R field แล้วนะครับนี่คือ R field คนนี้ R field คือมันจะเหมือนเป็นตัวส่วนใหญ่จะอยู่ในกระแสไฟสูง นะครับกระแสไฟสูง กระแสไฟสูงอย่างเช่นในกล่องเนี่ยเป็นกล่องรถยนต์ใช้ไฟ 12 โวลต์แน่นอนไฟ 12 โวลต์คือกระแสไฟสูงของบอร์ดนี้ นะครับ พวกนี้คือมันจะต้องรองรับไฟกระแสไฟสูงถ้ากระแสไฟสูงมีปัญหาปุ๊บไอ้นี่ขาดก็ชิปก็ไม่ทำงานบางทีเราคิดว่าชิปเสีย ไม่ใช่ ชิปทำไมชิปตัวนี้ไม่ทำงานนะครับเนี่ยเราก็ดูจากลายวงจรเห็นไหมครับลายวงจรมันวิ่งเข้าขานี้ถูกไหม นี่ตึ๊ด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  เราวัดแล้วว่าตัวเนี้ยไฟมา ไอ้ตัวนี้ไม่มาฝั่งนี้ไม่มาแปลว่า ขาด เปลี่ยนเลย ไม่เปลี่ยนก็บายพาส บายพาสโดยใช้ ลวดต่อวงจรนะครับลวดต่อวงจรแบบนี้นะครับ ลวดต่อวงจรแล้วก็ใช้ หัวแรงขนาดเล็กนะครับใช้ลวดต่อวงจร ทำการบายพาสมันครับ บายพาสได้เลยถ้าเป็นฟิวส์บายพาสได้เลยครับ บายพาสเข้าไปเลย
มันเป็นฟิวส์ตัวนี้
จบ ใช่ครับ แต่ถ้าไม่ใช่ฟิวส์อย่าไปบายพาสมันนะหาค่า R ตัวที่มันเท่ากันมาเปลี่ยน แต่ถ้ามันเป็นศูนย์เนี่ยบายพาสได้เลยครับ
ครับ
โอเค
นะเข้าใจนะถ้าเป็นศูนย์คือบายพาสได้
ง่ายไหม ง่ายไหม
ก็เรียกบอลลูนเส้นเลือดไง
ใช่ครับบายพาสได้เลยครับคือหลักการทำงานของตัวต้านทานก็จะมีที่อธิบายผมขอทบ
ตอนนี้กี่นาทีแล้ว23 นาทีอ่ะ
โอเคนะเขาทบนะ
เดี๋ยวปิด EP 2ได้เลยอาจารย์
นั้นก็เดี๋ยวทบทวนสักนิดนึงครับว่าตัวต้านทานอ่ะหลักๆเลยนะครับจะมีการต่อ2แบบคือต่อเป็นฟิวส์กับต่อเป็นแบบแบ่งแรงดันนะครับในวงจรส่วนใหญ่จะใช้แบบนี้เป็นหลักนะครับ ถ้าต่อเป็นฟิวส์ ก็ วัดหัวท้ายนะครับไฟด้านหนึ่งมาไม่มาก็คือขาดไม่ขาดก็ยืดเปลี่ยนได้เลยนะครับหรือไม่ใช้วิธีการวัดก็ได้นะครับวัดค่าตัวต้านทาน คราวนี้แต่ถ้าเป็นแบ่งแรงดัน มันจะมี2ตัวคู่กันอย่างที่เราได้ดูในคลิปนะครับมี2ตัวคู่กัน จะมี R1 R2 R2 ต้องต่อลงกาวนะครับ R ขาแรกของ R1 ต้องต่อไฟสูงส่วนระหว่าง R1 กับ R2 นั้นจะเป็นการแบ่งแรงดันเข้าไปยังโหลดนะครับเราดูว่าไฟที่มันแบ่งแรงดันออกมาเนี่ยมันมีการแบ่งแรงดันออกมาไหมถ้าไม่มีการแบ่งแรงดันแปลว่ามี R ตัว1ตัว2ตัวใดตัวหนึ่งเสีย จะเปลี่ยนทั้งคู่ก็ได้ครับ เปลี่ยนทั้งคู่ก็ได้ นะครับ
ครับนี่คือ
นั่นก็หลักการประมาณนี้ครับ
ข้อคิดการบ้าน ของอาจารย์นี่นะครับ เรียนรู้แบบง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเยอะ เดี๋ยวติดตาม EP 3 นะครับสวัสดีครับ